มงคลสูตร ตอนที่ สี่สิบเก้า
วันนี้จะได้พูดมงคลในข้อที่ว่าความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายเป็นมงคลอันสูงสุดภาษาบาลีท่านใช้คำว่า อัปปมาโท จ ธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง ความไม่ประมาท ท่านให้ความหมายว่า คือการอยู่ที่ไม่ปราศจากสติหรือการไม่หลงลืมการไม่มัวเมา การไม่เลินเล่อ การไม่ปล่อยจิตให้เลื่อนลอยไป หรือคิดฟุ้งซ่าน การสำรวมจิต การไม่กระทำทางกายทุจริตวจีทุจริต หรือมโนทุจริตการใส่ใจ การกระทำติดต่อการกระทำไม่หยุด ในหน้าที่การงาน นั้นๆความประพฤติไม่ย่อหย่อน ความมีฉันทะในการ ทำสิ่งที่ดี หรือในการ เจริญกุศล การไม่ทอดทุระ การที่ มีจิตตั้งมั่น ประกอบเนืองๆหรือกระทำบ่อยๆไม่ท้อถอยในการทำมาหาเลี้ยงชีพในการทำหน้าที่ หรือไม่ท้อถอยในการเจริญกุศล การทำให้มากการอบรมให้มาก ใน กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาอันนี้เป็นความหมายกว้างๆในภาษาธรรมะนั้นก็คือ สติ ได้แก่ การระลึกที่เป็นไปในส่วนที่เป็นกุศลในการเสียสละในการแบ่งปัน เรื่องของการเว้นทุจริตทางกายทางวาจาทางใจ ในการที่เข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริง ว่าเกิดดับไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความไม่ประมาท ทีนี้ความไม่ประมาทเนี่ย ก็มีอยู่ในสองระดับระดับหนึ่งก็เป็นเรื่องของโลกิยะก็เป็นเรื่องของการ ทำมาหาเลี้ยงชีพ อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของการเจริญกุศล ในขั้นทานศีล ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นขั้นของการอบรมเจริญปัญญาคือความเข้าใจอย่างถูกต้อง ในสภาวธรรม เมื่อปัญญาเกิดขึ้นก็ทำให้หลุดพ้นจากความไม่รู้ ละคลาย โลภะความติดข้องต้องการอยากได้ ในสิ่งต่างๆโทสะ การประทุษร้ายการหงุดหงิดความไม่พอใจ โมหะการไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงอันนี้ก็เป็นระดับของความไม่ประมาทในเรื่องของ สภาพธรรมที่สูงขึ้นไปในการอบรมเจริญปัญญา ก็มีหลายระดับ
เออความประมาทที่อาจารย์สงบพูดถึงนี่เหมือนกับว่าเป็นความประมาทในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ในระดับของทั่วๆไป เป็นการดำรงชีพที่ไม่ประมาท ก็เป็นมงคลในระดับที่ทำให้ความเป็นอยู่นั้น ไม่เดือดร้อน ในการใช้ชีวิตในปัจจุบัน ทำให้มีฐานะที่ดี ไม่ยากจน แม้จะไม่ร่ำรวยก็ไม่ถึงกับว่าอัตคัดขัดสน ในส่วนเหล่านี้ก็คือสามารถที่จะมีความสุขตามอัตภาพ อันที่หนึ่งก็คือสุขของคฤหัสถ์ที่ท่านแสดงไว้นั้นก็คือมีทรัพย์ และใช้จ่ายทรัพย์ ไม่มีหนี้การงานไม่มีโทษอันนี้ถ้าหากว่ามีเงินซะแล้วก็สามารถจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบายในชีวิตประจำวัน แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปกู้หนี้เขามาใช้แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานที่มีโทษ ก็เป็นความสุขของชาวบ้านในระดับนี้นี่ถ้าหากว่าไม่ประมาทในการดำรงชีวิตนั้น ก็จะสามารถที่จะ มีความสุขได้ก็เป็นมงคลในระดับของชาวบ้านทั่วๆไป
ทำยังไงบ้างคะที่ว่าไม่ประมาทระดับชาวบ้านเนี่ย
พุทธองค์ทรงแสดงไว้ในเรื่องของ การดำรงชีพของชาวบ้านนั้นได้รับประโยชน์ในปัจจุบัน แสดงไว้ถึงเรื่องของหนึ่งต้องขยัน ที่ว่าอุทานะสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่นความขยัน ไม่ทอดทุระในการ กระทำหน้าที่ของตัวเองทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ตั้งใจทำทำไม่ย่อหย่อน มีความ พอใจหรือว่าฉันทะในการที่จะประกอบการงานนั้นๆแล้วก็มีความมั่นคงแน่วแน่ในการที่จะต้องทำการงานหน้าที่นั้นให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อันนี้เป็นเรื่องของความหมั่นความขยัน โดยไม่อ้างว่า เช้านัก ก็ไม่ทำงานสายนักก็ไม่ทำงาน หิวก็ไม่ทำงานกระหายก็ไม่ทำงาน ร้อนนักก็ไม่ทำงานหนาวนักก็ไม่ทำงานอันนี้เป็นเรื่องของ ข้ออ้างที่จะไม่ทำงานเมื่อไม่ทำงาน เงินที่จะต้องเข้ามา ก็ไม่เข้ามา เงินที่มีอยู่ก็ออกไปเพราะไม่ทำงานก็ต้องใช้จ่ายการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันก็มี ฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงประทาน คำสอนในข้อนี้ข้อแรกก็คือให้ขยัน ภาษาบาลีท่านใช้คำว่าอุทานะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการที่จะลุกขึ้นเพื่อที่จะทำการงานโดยไม่ต้องอ้างเหตุใดเหตุหนึ่งมุ่งความสำเร็จนั้นไม่กระทำเหมือนกับกิ้งก่าก็คือทำไม่ติดต่อทำไปแล้วก็หยุด ท่านแสดงไว้ว่ากิ้งก่าวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปก็ไม่ได้วิ่งตลอดแล้วก็หยุดมองซ้ายมองขวา อีกสักหน่อยนึงก็วิ่งไปอีกแล้วก็มองซ้ายมองขวาบางทีก็วิ่งกลับมา ลักษณะของกิ้งก่านั้นนี่เป็นเรื่องของการ ประพฤติประมาทในการที่จะประกอบกิจการงานนั้นๆก็เลยทำให้ไม่ประสบความสำเร็จ อันนี้ในข้อหนึ่งคือต้องขยันอันที่สองก็รู้จักรักษา การรักษานั้น พุทธองค์ก็ทรง ตรัสไว้เกี่ยวกับให้เป็นผู้ที่เว้นจากปากแห่งความเสื่อมของโภคะก็คือเว้นจากอบายมุข เช่นการดื่มน้ำเมาการเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการเล่นเล่นการพนันการคบคนชั่วเป็นมิตรเหล่านี้นี่เป็นเรื่องของอบายมุขคือปากแห่งความเสื่อมเมื่อหามาได้แล้วติดในอบายมุขซะแล้วเงินเหล่านั้นก็หมดไปหายไปหมดไปหายไป ก็ต้องเว้นในส่วนนี้ ในส่วนที่รู้จักรักษาโดยที่ ตัวเองไม่ตกเป็นทาสของอบายมุขแล้ว ท่านก็ให้คบคนดีที่เรียกว่ากัลยาณมิตรตา การคบคนดีคือ ลักษณะอย่างไรพระองค์ทรงแสดงไว้ในสิงคาลกสูตรนั้น ในมิตรประเภทแรกที่เป็นมิตรที่ดีคือมิตรมีอุปการะ อันที่สองก็มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์อันที่สามมิตรแนะประโยชน์อันที่สี่ก็มิตรมีความรักใคร่ อย่างรายละเอียดในมิตรมีอุปการะนั้นก็คือ รักษามิตรผู้ประมาทแล้วรักษาทรัพย์สมบัติของมิตรผู้ประมาทแล้ว เมื่อมีภัยเป็นที่พึ่งพำนักได้เมื่อมีกิจช่วยออกทรัพย์ให้เกินกว่าที่ออกปากขอลักษณะมิตรเช่นนี้เป็นมิตรที่มีอุปการะ มิตรประเภทที่สองที่ควรคบก็คือมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ อันที่หนึ่งก็คือขยายความลับแก่เพื่อน อันที่สองปกปิดความลับของเพื่อนไม่ให้แพร่งพราย อันที่สามเป็นที่พึ่งพำนักได้ในยามวิบัติอันที่สี่แม้ชีวิตก็อาจสละแทนได้ประเภทนี้เป็นมิตรที่ดีประเภทที่สองคือร่วมสุขร่วมทุกข์ประเภทที่สามเป็นมิตรแนะประโยชน์มิตรแนะประโยชน์นั้นก็คือ ห้ามไม่ให้ทำชั่วให้ตั้งอยู่ในความดีให้ได้ยินสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังแล้วบอกทาง ถูกต้องคือบอกทางสวรรค์ให้ มิตรประเภทที่สี่ ได้แก่มิตรมีความรักใคร่คือสุขก็สุขด้วยทุกข์ก็ทุกข์ด้วย คัดค้านบุคคลที่พูดติเตียนเพื่อนรับรองคนที่พูดสรรเสริญเพื่อนนี่ก็คือกัลยาณมิตรที่ควรคบ การคบมิตร ที่ดีก็ตามที่กล่าวมาแล้วนั้นคราวนี้มิตรที่ไม่ดีที่ไม่ควรคบนั้น ก็มีอยู่สี่ประการที่พระพุทธองค์ทรง แสดงไว้ในสิงคาลกสูตร เป็นมิตรที่ไม่ควรคบท่านเรียกว่ามิตรปฏิรูปคือคนเทียมมิตรก็เหมือนกับว่าเป็นมิตรแต่ว่าไม่ได้เป็นมิตร เป็นศัตรูในคาบของมิตร ก็คือมิตรที่ปอกลอกมิตรดีแต่พูดมิตรหัวไปจบมิตรแนะนำในทางชั่ว ลักษณะของคนเทียมมิตร คือมิตรที่ไม่ดีประเภทที่หนึ่งได้แก่มิตรปอกลอก มีลักษณะอย่างไรก็คือ คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวเสียให้น้อยคิดเอาให้มาก เมื่อมีภัยจึงรับทำกิจของเพื่อนคบเพื่อนเพื่อประโยชน์ของตัว คราวนี้ลักษณะของมิตรที่ดีแต่พูดก็นำเอาสิ่งที่ล่วงแล้วมาพูดนำเอาสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นมาพูด สงเคราะห์ก็สงเคราะห์ด้วยสิ่งที่หาประโยชน์มิได้ ออกปาก ขอความช่วยเหลือก็พึ่งไม่ได้ อันนี้เป็นพวกที่ดีแต่พูด มิตรหัวประจบมีลักษณะอย่างไรมิตรหัวประจบก็มีลักษณะที่พูดดีก็คล้อยตามพูดชั่วก็คล้อยตาม ต่อหน้าสรรเสริญลับหลังนินทา มิตรแนะนำในทางไม่ดีคือแนะนำในทางชั่วได้แก่แนะนำให้ดื่มน้ำเมา ให้เที่ยวกลางคืนให้ดูการเล่นเล่นการพนัน อันนี้เป็นลักษณะของมิตรที่ไม่ควรคบ ถ้าหากว่าคบมิตรเหล่านี้แล้วก็จะทำให้ เกิดความประมาท ก็จะเป็นทางแห่งความเสื่อมของโภคะ แล้วก็เป็นทางนำเราไปสู่แนวทางแห่งความหายนะ จึงเป็นมิตรที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยง ส่วนในข้อที่สี่คือสมชีวิตารู้จักใช้จ่ายให้พอเหมาะพระพุทโธก็ทรงแสดงไว้ในเรื่องของเมื่อมีความหมั่นความขยันแล้วรู้จักรักษาแล้วคบคนที่ดีแล้ว ในการใช้จ่ายนั้นก็ให้แบ่งออกเป็นสี่ส่วน สี่ส่วนก็คือหนึ่งส่วนใช้จ่ายในปัจจุบัน อีกหนึ่งส่วนกันไว้ใช้จ่ายในคราวจำเป็นอีกสองส่วนนั้น ก็ให้ลงทุนหรือเก็บสะสมไว้ ท่านเปรียบเสมือนกับน้ำที่ไหลเข้ามาสี่ทาง เมื่อไหลเข้ามาสี่ทางนั้นออกแค่ทางเดียวเหลือแค่สามทาง อันนี้น้ำนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบว่าการที่เราได้เงินมา ด้วยความหมั่นความขยันนั้น ให้ออกแค่ทางเดียวคือใช้ไปแค่ส่วนเดียวอีกสามส่วนนั้นก็ให้กันไว้อย่างที่กล่าวมาแล้วแต่ถ้าหากว่าได้มาแค่ทางเดียวแล้วออกสี่ทาง อย่างนี้ก็แย่เลยก็เป็นเรื่องของ การดำรงชีวิตด้วยความประมาท เรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยประโยชน์จากการใช้จ่ายทรัพย์ หนึ่งส่วนตามที่กล่าวมาแล้วนั้นน่ะพระองค์ทรงแสดงไว้ว่าให้ทำอะไรบ้างก็คือ อันที่หนึ่งใช้เลี้ยงตัวเองเลี้ยงบุตรภรรยา บิดามารดาและลูกน้องบริวารให้เป็นสุข อันที่สองก็เลี้ยงเพื่อนฝูงให้เป็นสุขอันที่สามก็ให้เสียภาษี และทำบุญอุทิศผู้ตาย แล้วก็ต้อนรับแขก ทำบุญอุทิศเทวดาและก็ให้ทานในสมณะผู้ประพฤติชอบอันนี้ส่วนที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็แบ่งละเอียดออกอย่างนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือการไว้ใช้จ่ายในคราวจำเป็นอันนี้เป็นเงินที่จะต้องเก็บไว้เผื่อในคราวจำเป็นส่วนสองส่วนนั้นนี่ไม่แต่ต้องให้ลงทุนหรือเก็บสะสมให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเหมือนกับปวกที่นำดินมาทีละเม็ดละเม็ดละเม็ดก็ทำให้ เป็นจอมปลวกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นฉันใดก็ฉันนั้นอันนี้เป็นเรื่องของในการดำรงชีวิตที่ไม่ประมาทในชีวิตประจำวัน ก็เป็นมงคลแต่ถ้าหากตรงกันข้าม ถ้าหากว่าประมาทซะแล้วมีความเกียจคร้านมีความท้อถอยไม่เอาใจใส่ทำหยุดหยุดหย่อนหย่อนแล้วก็ไม่มีฉันทะในการทำงานทำด้วยการทอดทุละและไม่ตั้งใจที่จะทำ ไม่ตั้งใจที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ไม่มีความอดทนไม่มีความเพียรในส่วนที่จะต้องทำมาหาเลี้ยงชีพซึ่งเป็นอาชีพที่สุจริตนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ประมาทในการดำรงชีวิต ก็จะเป็นผู้ที่มีความลำบาก ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ในชีวิตทั้งชีวิตก็จะเป็นชีวิตที่หาความสุขไม่ได้เพราะว่า ความทุกข์ของคฤหัสถ์ก็คืออันที่หนึ่งก็ไม่มีทรัพย์อันที่สองก็ ไม่มีเงินใช้อยากจะใช้อะไรซื้ออะไรก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้ อันที่สามก็คือเมื่อไม่มีเงินก็ไปยืมเข้ามาก็เป็นหนี้เป็นหนี้ก็เป็นทุกข์อย่างยิ่ง พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าความเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วต้องการจะปลดหนี้หรือว่าไปยืมบ่อยๆเขาไม่ให้ยืมก็ทำการงานที่มีโทษอันนี้ก็เป็นทุกข์ของคฤหัสถ์ เป็นเรื่องของการตั้งตนอยู่ในความประมาทก็ได้ชื่อว่า เป็นอัปมงคลไม่ได้เป็นมงคลแต่ถ้าหากว่า ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทในการทำมาหาเลี้ยงชีพตาม พระพุทธองค์ที่พระองค์ทรงแสดงไว้ในสิงคาลกสูตรนั้นก็ถือว่าเป็นมงคล เป็นการดำรงชีวิตที่ดีงามเป็นการดำรงชีวิตที่พึงประสงค์ ทำให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ในปัจจุบัน
ที่อาจารย์สงบพูดมาเนี่ยความไม่ประมาทที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นมงคลสูงสุดแล้วหรือยังคะ
ก็เป็นมงคลสูงสุดในระดับของการที่มีประโยชน์คือได้ประโยชน์ในปัจจุบันในการที่ตั้งตัวตั้งฐานะได้แต่ว่า ก็ยังไม่เป็นประโยชน์ที่สมบูรณ์ ทรัพย์เหล่านั้นที่หามาได้นั้นท่านถือว่าเป็นแค่เครื่องยังชีพในปัจจุบันให้ได้รับความสะดวกสบายให้ได้รับความสุข เป็นความสุขของชาวบ้านความสุขของคฤหัสถ์ แต่ว่าแม้จะมีความมั่งคั่งมีโภคะมีสมบัติมากอย่างไรก็ตาม ก็ยังเป็นทรัพย์ที่จะต้องหมดไป หายไปสิ้นไป ด้วยอะไรก็ด้วยภัยต่างๆด้วย ภัยจากโจรผู้ร้ายด้วยไฟจากน้ำท่วมไฟไหม้หรือว่าญาติที่ไม่เป็นที่รักผลาญทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไม่ใช่ทรัพย์ที่จะต้องติดตัวไปทุกหนทุกแห่งยังไม่ได้เป็นอริยทรัพย์ถือว่าเป็นทรัพย์เครื่อง ปลื้มใจหรือทรัพย์เป็นเครื่องที่ทำให้ดีใจ เป็นทรัพย์ที่ทำให้ติดข้อง และเป็นทรัพย์ที่จะต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ถ้าหากว่า ใช้ยังไม่หมด พุทธองค์ไม่ได้ตรัสว่า ทรัพย์เหล่านี้เป็นทรัพย์อันประเสริฐ แต่พุทธองค์ทรงตรัสว่าทรัพย์เหล่านี้ก็ ยอมรับว่าเป็นทรัพย์ที่ดีเป็นทรัพย์ที่ก่อให้เกิดความสุขในชีวิตประจำวันของผู้ที่ครองเรือนหรือของคฤหัสถ์ แต่ถ้าหากว่าเป็นทรัพย์ที่สามารถติดตัวไปได้ทุกหนทุกแห่ง ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อได้นั้นต้องเป็นอริยทรัพย์ อริยทรัพย์นี้แหละ โจรก็ ขโมยไม่ได้ ปล้นไปไม่ได้ ใครๆก็ไม่สามารถที่จะทำลายได้ ภัยธรรมชาติต่างๆก็ไม่สามารถที่จะทำลายให้หมดไปได้ อริยทรัพย์ที่ว่านี้เนี่ยสะสมที่จิต สืบต่อไปในขณะจิต ต่อๆไปติดตามไปในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ เป็นทรัพย์ที่มีความปลอดภัย เป็นทรัพย์ที่เป็นที่พึ่งได้ ใน ทั้งปัจจุบันและทั้งใน อนาคตโลกหน้า แล้วเป็นทรัพย์เป็นเสบียงที่ทำให้การเดินทางในวัฏฏะ ในภพน้อยภพใหญ่นั้น มีเสบียงที่น่าอุ่นใจ ไม่เป็นผู้ที่ ยากจนขัดสน อริยทรัพย์ที่ว่านี้ก็คือ ความมีศีล มีศรัทธามีหิริมีโอตตัปปะ มีพหุสัจจะ มีการสละแบ่งปันคือจาคะแล้วก็ปัญญาท่านเรียกว่าอริยทรัพย์เจ็ด ถ้าหากว่ามีอยู่ในผู้ใดผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่ไม่ยากจนเป็นบุคคลที่ ร่ำรวยมั่งคั่งจะได้ความสุขทั้ง ในปัจจุบันทั้งในอนาคตทั้งในโลกหน้าและความสุขอันสูงสุดคือการหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ชื่อว่าเป็นทรัพย์อัน เป็นมงคลอันสูงสุด คือได้รับทั้งประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ทั้งโลกหน้าและประโยชน์ที่สูงสุด ฉะนั้นในการที่บุคคลเราทำมาหาเลี้ยงชีพนั้น สามารถที่จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วยโภคะด้วยสมบัติถ้าหากว่าประมาทประพฤติกายทุจริต ประพฤติวจีทุจริตประพฤติมโนทุจริต ก็ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ยากจน ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ขาดแคลน เป็นผู้ได้ชื่อว่าเป็นการทำร้ายหรือทำลายแก่ตัวเอง ถ้าหากเราเกิดความสำคัญตนว่าเรามีโภคะมากมีทรัพย์มาก ทานก็ ไม่เคยให้การสละแบ่งปันกับบุคคลอื่นๆก็ไม่ยอมสละแบ่งปัน การประพฤติทางกายก็ทุจริตก็คือประพฤติที่ไม่ดีงามได้แก่การฆ่าเบียดเบียนสัตว์อื่นบุคคลอื่น ลักทรัพย์ฉ้อฉล ประพฤติผิดในกาม หรือวจีทุจริต การกล่าวมุสาวาท กล่าวคำหยาบ การยุยงให้แตกกันหรือการกล่าวเหลวไหลไร้สาระในส่วนเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของ การ พูดที่ไม่ดี ที่ท่านเรียกว่าเป็นวจีทุจริต หรือมโนทุจริต อภิชฌาละโมบเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของบุคคลอื่นโดยทุจริต พยาบาทผูกโกรธ มิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดว่า ทำบุญไม่ได้บุญทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่ว นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มี ท่านผู้ที่บรรลุธรรมตรัสรู้ธรรมหรือเห็นธรรม หรือสมณะผู้ประพฤติชอบ ทางกายทางวาจาทางใจนั้นนี่ไม่มี ในลักษณะเช่นนี้นั้นก็เป็นเรื่องของความเห็นผิด ถ้าเป็นเช่นนี้ก็เป็น บุคคลที่ แม้จะมั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ยังยากจน ขัดสนอัตคัดอยู่ดีเพราะอะไรเพราะว่า ทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นแม้จะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบาย แต่ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นเป็นทรัพย์ที่จะต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ แม้ร่างกายของเราที่เรายึดมั่นถือมั่นด้วยความเข้าใจว่า เป็นของของเรา กายนี้เป็นเรากายนี้เป็นตัวตนของเราก็ตามแม้ทรัพย์สมบัติที่เกี่ยวเนื่องด้วยกายนี้ ที่เป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรานี้จะมีมากมีน้อยขนาดไหนก็ตาม ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ทั้งหมดเลยทั้งกายนี้ก็ทิ้งไว้ในโลกนี้ทั้งทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ทิ้งไว้ในโลกนี้มีท่านผู้ใดที่คิดว่าจะนำทรัพย์สมบัติเหล่านั้น ติดตัวไปในโลกหน้าได้บ้าง กายนี้เกิดขึ้นในโลกนี้เมื่อปฏิสนธิจิตเกิดขึ้น ทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงก็ เช่นเดียวกัน ก็เกิดขึ้นในโลกนี้ เมื่อกายนี้เกิดขึ้นในโลกนี้ได้ในโลกนี้ทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นในโลกนี้ได้ในโลกนี้ ก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ทั้งหมดเลยอันนี้เป็นธรรมะคือสภาพที่เป็นจริงอย่างนั้นความจริงอย่างนั้น คำว่าธรรมะก็อย่างที่เคยพูดมาแล้วว่าธรรมะเป็นภาษาบาลีภาษาไทยแปลว่า สิ่งที่เป็นจริง ภาษาไทยเรียกสิ่งที่เป็นจริง ภาษาบาลีท่าน ใช้คำว่าธรรมะคือสิ่งที่เป็นจริงสภาพที่เป็นจริงก็เป็นเช่นนี้แหละ ถ้าคิดดูชาติที่แล้วถ้าหากว่าเราเคยเกิดเป็นมนุษย์เราก็ต้องมีร่างกายจะเป็นแบบไหนก็สุดแท้แต่คำว่าแบบไหนหมายถึงว่า จะสวยจะไม่สวยจะหล่อจะไม่หล่อ ทรัพย์สมบัติเราก็ต้องมี มีมากมีน้อยก็ต้องมี แล้วทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ดีหรือร่างกายของเราก็ดีเนี่ย ตอนเกิดเรานำมาจากชาติก่อนไหมก็ไม่ได้นำมาก็ทิ้งไว้หมดเลย วงศาคณาญาติพี่น้องทั้งหลายทั้งปวงที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นพวกเราเป็นของของเรา เกี่ยวเนื่องกับตัวตนของเราเหล่านี้นี่เราก็ไม่ได้นำมาจากชาติที่แล้วเลย ถ้าย้อนไปในชาติที่สองชาติที่สามชาติที่สี่หรือในแสนโกฏิกัปนั้น แต่ละชาติแต่ละชาติถ้าหากว่าเกิดเป็นคนก็มีร่างกายคือรูปกายและก็นามกายคำว่ารูปกายก็คือรูปที่ปรากฏให้เห็นเป็นรูปกายนี้ นามกายนั้นก็คือจิตกับเจตสิกนั้น ในส่วนเหล่านั้นนี่แต่ละชาติแต่ละภพก็ถ้าร่างกายก็เกิดดับทรัพย์สมบัติที่เกี่ยวเนื่องกับกายนั้นก็เกิดดับทิ้งไว้หมดเลย ไม่สามารถที่จะนำร่างกายนั้นที่เรายึดมั่นถือมั่นในแต่ละภพแต่ละชาตินั้นว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรานั้นนำมาสู่ ชาติ ถัดมาถัดมาถัดมาจนถึงชาติในปัจจุบันนี้เราก็ไม่ได้นำมาเลย รูปประกายที่เกิดขึ้นนั้น ก็ได้อาศัยกรรมที่เคยกระทำไว้ เป็นผลของกรรมที่กระทำไว้ในส่วนที่เป็นกุศลก็เป็นผลของกุศลนั้น ทำให้มีรูปร่าง ละเอียดประณีตสวยงามหรือไม่สวยงามก็ตามแต่ที่กุศลอกุศลที่เราทำไว้ก็จะเห็นได้ว่าในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรานั้น แม้ด้วยรูปกายนี้ก็ต้องทิ้งไว้หมด แม้นามกายคือจิตกับเจตสิกนั้น ก็เกิดและก็ดับ พอเกิดดับแล้วก็สืบต่อไปในขณะจิตต่อไปที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วขณะแล้วก็ดับไปแล้วก็สืบต่อไปในขณะจิตต่อๆไป ตามลำดับคราวนี้กุศลที่เราได้กระทำ กุศลที่เราได้บำเพ็ญ ไม่ว่าจะเป็นการประพฤติดีทางกายทางวาจาที่เรียกว่าศีล การสละแบ่งปันที่เรียกว่าทาน หิริความรังเกียจบาปที่กระทำ เหมือนกับเห็นของสกปรกก็รังเกียจไม่แตะต้อง โอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาปและผลของบาป เพราะว่าไม่ได้เกิดขึ้นกับบุคคลอื่นผู้ใดทำก็เกิดขึ้นกับบุคคลนั้นเหมือนกับเห็นเหล็กที่แดงๆก็ไม่กล้าแตะต้องเพราะว่ามันจะเกิดโทษกับบุคคลที่แตะต้องอันนี้ท่านเปรียบเสมือนโอตตัปปะคือเกรงกลัวต่อผลของอกุศลของบาปที่กระทำสุตตะหรือพหุสุตตะก็คือได้ยินได้ฟัง พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นส่วนที่เป็นกุศลอกุศลกุศลควรเจริญอกุศลควรละในส่วนเหล่านี้ มีความเข้าใจตามความเป็นจริง คือฟังมากสดับมากทรงจำไว้ได้มากเข้าใจในส่วนเหล่านั้น เป็นเรื่องของ สุตตะหรือพหุสุตตะ ก็สะสมที่จิตเช่นเดียวกัน จาคะได้แก่การสละแบ่งปัน ก็ดี และปัญญารู้สภาพตามความเป็นจริงว่ารูปกายและนามกายก็เกิดดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่า เมื่อเกิดดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่าแล้วก็ไม่มีเราไม่มีของของเราไม่มีตัวตนของเราเมื่อรู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ท่านเรียกว่าปัญญา เห็นตามความเป็นจริงเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงอย่างนี้ก็ได้อาศัยสุตตะก็คือ ฟังพระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดง ได้เข้าใจแล้วก็เห็นตามความเป็นจริงเพราะว่าพระธรรมทั้งหมดนั้นรวมลงที่ปัญญาคือความเข้าใจถูกต้อง เมื่อได้ฟังมากก็เข้าใจถูกต้องมากขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นก็มีกำลังมากขึ้น ก็เป็นเรื่องของปัญญาเกิดจากสุตตะคือการสดับตับฟังการพิจารณาไตร่ตรองและเข้าใจในส่วนเหล่านั้นก็เห็นตามความเป็นจริง ทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีก็เป็นกายสุจริตวจีสุจริตเพราะจิตเป็นกุศลที่เกิดขึ้นคือสดับตับฟังมากมีความเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงจิตในขณะนั้นก็เป็นจิตที่เป็นกุศลอกุศลก็ไม่เกิดขึ้นทางกายก็สงบ เป็นกายสุจริตทางวาจาก็สงบก็เป็นวจีสุจริตวจีสุจริตก็คือพูดคำสัตย์คำจริงพูดคำอ่อนหวานสมัครสมานสามัคคีพูดคำที่มีประโยชน์ส่วนทางกายนั้นก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ทานก็เห็นคุณของการให้ว่าการให้บุคคลอื่นการสละแบ่งปันนั้นก็เป็นอริยทรัพย์ที่สะสมที่จิต ตามที่กล่าวมาแล้วนี้เนี่ย ถ้าหากว่า เราเข้าใจตามความเป็นจริงมีความประพฤติทางกายทางวาจาทางใจที่สุจริตแล้ว ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อมทั้งทรัพย์สมบัติ ที่มีอยู่ในปัจจุบันและก็ทรัพย์สมบัติที่เป็นอริยทรัพย์ที่สะสมที่จิต ติดตามไปในทุกหนทุกแห่ง เป็นทรัพย์ที่ปลอดภัยเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐเป็นทรัพย์เป็นที่พึ่งได้ ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อก็ได้ชื่อว่า เป็นมงคล ในการดำรงชีวิตเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์ตามที่กล่าวมาแล้วนี้ก็เป็นมงคลสูงสุด ในระดับของโลกนี้